สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Jeep Cherokee รถปี 1997 ครับ เครื่อง 1J VVTi เกียร์ออโต้ เป็นขับ 2 นะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี รถสวยขับดีมาก แอร์ต้องเช็คครับ เจ้าของระบุไว้ คันนี้ภาษีขาดเกินนะครับ สีและเครื่องยังไม่ได้ลงเล่มครับ เจ้าของแจ้งไว้อย่างนั้น คันนี้คงจะเหมาะกับคนที่ทำเอกสารเป็นนะครับ รถอยู่ท่าอิฐนนทบุรีนะครับ คันนี้ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้ก็ลองแวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ